สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาลงสองตัวบนตรงอีกสูตรใหม่นะคะ เขียนว่าสูตรหนึ่งความจริงน่าจะเป็นสูตรสามนะคะ ลงไปแล้วสองสูตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงอีกอะไรนะสี่คู่ตรง เดี๋ยวตอนเย็นๆนู่นนะเดี๋ยวจะลงให้นะคะ ตอนเย็นๆค่อยมาลงให้นะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้อ่ะเมื่อกี้เขียนไปแล้วขอพักอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ ประมาณนี้อ่ะ พื้นที่ไอ้พื้นที่มันน้อยไปหน่อยนะคะ พื้นที่มันน้อยไปหน่อยก็เลยจับคู่แบบนี้เลยนะคะอย่างนี้นะหกบวก เก้า บวกสามบวกสามนะคะก็ลงท้ายเลข เลขหนึ่งหนึ่งสองอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ตัวนี้มาบวกอย่างนี้ค่ะ ตัวที่เข้า อ่ะเป็นแบบนี้ซะ เป็นเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม ก็นี่บวกเสร็จแล้วก็มาวางนี่ตรงนี้ก็มาวางตรงนี้แล้วก็มาจับคู่นะก็เข้าแบบนี้นะคะ พื้นที่มันน้อยไปหน่อยนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้เอาสองมา สองก็เอาสองมาจับก่อนนะคะ สองสามสี่นะคะ เดี๋ยวก็อันนี้จะเป็น สามบวก สี่บวกสี่อ่าแปดบวกสี่บวกสี่ก็เป็น แปดสองแปดก็สิบหกนะคะ สิบหก อ่าก็เป็นเลขหกนี่เนาะก็เป็นหก หกเจ็ดอย่างนี้นะคะ หกเจ็ดอ่ะอันนี้ก็ขั้นแบบนี้ก่อนนะ เราจะมาจับคู่แบบนี้นะคะ จับคู่ลงมา จะเป็นสองหกนะคะ สองหกสอง เจ็ดค่ะ สองเจ็ดแล้วก็ สามหก สามเจ็ด แล้วก็จะเป็น สี่หก สี่เจ็ดนะคะ ตัวที่เข้า คู่นี้นะคะ เดี๋ยวงวดต่อไปค่ะ ก็จะเป็นสี่ห้าหกนะ ก็จะเป็นเก้า เก้าบวกสามก็เป็นสิบสองนะ ก็เป็นแปดแปดบวกสองก็เป็นศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ศูนย์แล้วก็หนึ่งอย่างนี้นะคะ ลองจับคู่นะคะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะท่านผู้ชม โอ้ย สีอะไรมาใส่เนี่ย มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนั่นนะคะ งวดที่เพิ่งออกไป ก็เป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งนะคะ ก็เป็น ศูนย์นะคะเป็นศูนย์เช่นกันนะ ศูนย์แล้วก็หนึ่งอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมถ้าจะสับสนเนาะท่านผู้ชมสับสนท่านผู้ชมต้องดูในล็อกอย่างนี้นะดูในล็อกอย่างนี้นะถึงจะไม่ลายตานะล็อกใครล็อกมันเนี่ยเขาก็มีของเขาเองนะคะ จับคู่แบบนี้นะท่านผู้ชมเอาตัวนี้มาจับตัวนี้นะคะ แล้วก็เข้าที่คู่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ช้างจะอธิบายดีๆเนาะมันรู้สึกลายหูลายตาเดียวคำนวณนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ดูดีๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เก้านะเก้าแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเลยท่านผู้ชม ไม่รู้จะมาสูตรไหนเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ สี่ สี่ก็เป็นแปดเป็นเก้านะคะโอ้ก็เป็นเก้าเช่นกันเนี่ย เก้าศูนย์ ไม่งั้นก็เอาตัวชนไว้ก่อนก็ได้นะงวดนี้พี่ช้างว่าจะเอาตัวชนเนี่ยมาจับสามตัวบนโต๊ดพอหรอ เนาะลองจับสามตัวบนโต๊ดดูสิ มันเป็นยังไง อ่าท่านผู้ชมเขาไม่ชนใครเลยแต่ว่าสองสูตรเมื่อกี้สองตัวบนตรงของเราเมื่อกี้เขายังชนกันอยู่นะชนกันตัวเดียวเนาะแต่นี่เขาไม่ชนใครเลยเหมือนตัวเก่าที่เคยออกเลยท่านผู้ชม เหมือนตัวเก่าเป๊ะเลยนะคะดูสิ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งก็มีศูนย์ศูนย์ก็มีศูนย์เก้าก็มี หาว่าชอบก็ ก็เอาได้นะคะก็เป็นจะเป็นตัวเก่านี่นะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปก่อนนะคะยังจะมีอะไรนะสองตัวบนสี่หางนั้นเอามาตัดสินอีกทีนะคะท่านผู้ชมนะส่วนตัวนี้จะดูแบบนี้นะคะ ดูแบบนี้ที่จะเป็นหลัก อ่าหลักสิบหลักหน่วยอย่างนี้นะคะอยู่ในช่องช่องสีน้ำเงินข้างบนนี้นะนี่ก็จะเป็นหลักสิบหลักหน่วยอย่างนี้นะ อันนี้ก็หลักสิบหลักหน่วยนะ อ่าแล้วก็นี่หลักสิบหลักหน่วย แล้วก็นี่ก็หลักสิบหลักหน่วยอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมกลัวท่านผู้ชมงงนะเสร็จแล้วก็จับคู่อย่างนี้เห็นไหมคะจับคู่อย่างนี้ จับแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็พอเข้าใจอยู่เนาะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทำแค่สูตรเดียวมันก็ไม่ได้นะคะมันก็ต้องทำหลายๆสูตรนะต้องทำหลายๆสูตร ไม่รู้ว่าเขาจะไปออกสูตรไหนนั่นแหละค่ะ เนาะ ไม่เหมือนกันเลยมีแต่สองสูตรเนี่ยเขาชนกันอยู่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกนิดนะคะเดี๋ยวค่อยมาเทียบชนหลายสูตรกันนะคะท่านผู้ชมโอเคก็ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังทุกท่านทุกคนค่ะ